พี่น้อง เฮาก็คั่วให้ได้แบบนี้เด้อ เพิ่นสุกเลย ประมาณนี้ ถ้าได้ประมาณนี้แล้วเฮาก็เติม สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว นี่สาวเพียวพามาเฮ็ดเมนูผีปอบ <laughs> ทั้งเมนูผีก้อย ทั้งเมนูผีปอบ บ้านเจ้าคือผีหลายแท้สาวเพียวใช่ปะ นี่พี่น้อง เมนูเครื่องในไก่เนาะ กับผีปอบ สาวเพียวจะมาเอาะเครื่องในไก่เด้อ เครื่องในไก่เพิ่นก็ส่วนมากก็มีแต่ตับ อันไตก็บ่มี <laughs> บ่ค่อยมี เอา อันดับแรกเฮาก็สิมาซอยอันนี้ก่อน ซอยเครื่องใน สาวเพียวล้างมันแล้วเด้อจ้ะ มันก็เลยทรงมีน้ำแหน่ อ้อ นี่ก็ใส่ผักหลากหลายนะพี่น้อง จั่งแซ่บ ไผมักผักหยังก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ใครหิว ให้พี่น้อง อันสาวเพียวซอยอันเครื่องในไก่แล้วละเด้อ อ้าว สาวเพียวจะเอาผักไปล้าง ไป เอาผักไปล้างมัน พี่น้อง ล้างผักมาเลย สาวเพียวก็ซอยผักไว้ใส่ ใส่มะเขือนำ บ่ได้แช่น้ำเด้อพี่น้อง สาวเพียวจะเอาไปคั่วนำไก่เลย ใส่หลายๆ แฮ่งแซ่บเอาะเนาะ ใส่ผักหลายอย่าง แนมหาไก่บ่เห็นบัดนี้ มีแต่ผัก อ้าว แล้วก็ผักกาดเนาะ เฮาสิใส่ ก็ซอยเลย ก็ใส่ละ ผักชี ผักนางตู่ พี่น้อง ซอยผักแล้วสาวเพียวสิทุบหัวสิงไค องครักษ์ก็ได้ ใจหิวข้าว มา ตำหมากเผ็ดกับอันหอมแดงเด้อบัดนี้ เตรียมการแสดงแล้ว ใส่หลายๆ โลด จั่งบ่คาว เอา นี่ลูกระเบิด ตำมันนี่ ฟุ้งเข้าตาอีแม่ซะเนาะ มาพี่น้อง สาวเพียวสิมาคั่ว คั่วก่อนเด้อ มันจะบ่คาวเวลาเฮ็ดแบบของสดนี่เนาะ นี่เครื่องในไก่กับหัวสิงไค ลงไป น้ำใส่จักหน่อยหนึ่ง อ้าว ก็ปรุงเลยบัดนี้ ใส่รสดี ก็ใส่ปลาแดก ใส่ผงเทวดา คนบัดนี้ เดี๋ยวคั่วพุ้นละ เกือบสุก เฮาจั่งใส่น้ำ ลืมมะเขือละ สาวเพียวสิใส่ลงไปนำกันเลยเด้อ เพราะมะเขือเพิ่นนานสุก อ้าว สูตรไผสูตรมันเด้อ สูตรอีสานทำแบบนี้ <laughs> จะใส่ก่อนใส่หลังก็แล้วแต่เนาะ สาวเพียวมักให้มะเขือมันเปื่อยเนาะ อ้าว พี่น้อง เฮาก็คั่วให้ได้แบบนี้เด้อ เพิ่นสุกเลย ประมาณนี้ ถ้าได้ประมาณนี้แล้วเฮาก็เติมน้ำแกงลงไปเลยเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นมีน้ำ ก็ต้มไปสักพัก อ้าว ฝางวมไว้ กะไก่เพิ่นสุก แล้วเฮาค่อยมาใส่ผักนำทีหลัง ใส่ละ ฝาหม้อค่อย พี่น้อง สุกแล้ว แล้วเฮาก็สิใส่อันข้าวคั่วเนาะพี่น้อง เอาะเฮา เอาะต้องใส่ข้าวคั่วนะ มันจั่งหอม ข้าวคั่วตำเอง อ้าว โอ้ เฮาก็ตัดต้นไม้จอดๆ เดี๋ยวสาวเพียวสิใส่ผักลงไปเลยเนาะ โอ้ ป่าดงดิบ ผักหลายๆ มันจั่งแซ่บ กินผักได้เลย จะได้ถ่ายง่ายอะ แล้วก็จุ เอา แล้วก็ยังบ่พอ ผักนางตู้กับนางสี กับนางหอม สามสหาย ลงไปเบิดเลย เอา หลายๆ อย่างมันจั่งแซ่บ ปานนี้พู้นแหละพี่น้อง เอาะเนาะ ผักหลายแฮ่งแซ่บ ขึ้น อันนี้เมนูนี้ขึ้นอยู่กับคนผักมักเด้ เออ ผักมัก มักผัก <laughs> ฟ้าเว้า ย่านแต่หมู่ญาติว่า อัน แม่นไผบ่มักผักก็สิบ่มักอีกแหละเนาะแม่เนาะ พี่น้อง เมนูนี้ ให้ผักเพิ่นสุกแล้วก็เป็นอันได้แล้วล่ะ แก๊สข้อยคืออ่อนแท้ล่ะ พี่น้อง เฮียบฮ้อยล่ะ มาเด้อ มากินนำกัน หอมผักชีขนาด แซ่บขนาดพี่น้อง ผักหลายๆ แบบนี้เนาะ จั่งแซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาจ้ำเอาะนำกัน เมนูผีปอบ <laughs> เครื่องในเนาะ เอาล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินข้าวแลงนำสาวเพียวเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนอยู่ประเทศลาวประเทศไทย อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ เอาล่ะ สาวเพียวก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ ขอขอบคุณขอขอบใจทุกคนหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสาวเพียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้สาวเพียวเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า โดยสบายดี